สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆนะคะ ในรถรุ่น NextGen Ranger Wildtrak ค่ะ วันนี้พามาเป็นตัวขับ สอง นะคะ Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แล้วก็วันนี้ลูกค้าซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วยนะคะ สุทธินะคะ รวมสีพิเศษและแพ็กเกจเสริมเพิ่มค่าตัวน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านค่ะหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง รุ่นนี้เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะคะ ก่อนจะส่งมอบค่ะ ก็ขอรีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการแต่งอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งแล้วกันค่ะสำหรับกระจังหน้าเลือกเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าค่ะ ทรง Raptor นะคะ ซึ่งตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเงานั่นเอง ส่วนชิ้นงานตัวกระจังหน้านะคะ รวมถึงรังผึ้งก็คือจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี สาม จุดค่ะที่กระจังหน้านะคะ มีมาให้แพ็กเกจเสริมค่ะ ตัวนี้ เอ่อก็จะมีในส่วนของตัวกล้องนะ สามร้อยหกสิบ องศาที่กระจังหน้าแบบนี้ค่ะ สำหรับไฟหน้าค่ะ เป็น แอล อี ดี Multi Reflector มาพร้อมกับระบบนะคะ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ รวมถึงระบบ Auto High Beam ด้วยเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่มแพ็กเกจเสริมนั่นเอง มีไฟ Daytime Running Light ตัว C แสงสีขาวค่ะ ใส่ตัวครอบไฟหน้านะคะ ชิ้นงานเป็นสีดำด้านเสริมความโดดเด่นให้กับไฟหน้านั่นเอง กันชนหน้าสีเทากาไฟค่ะ ชายกันชนเป็นสีเงินนะคะ ตะขอลากจูงคู่หน้าค่ะ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี จากโรงงานนะคะสำหรับระบบด้านหน้าจะมีระบบนะคะ เตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินนั่นเอง มาต่อที่ด้านข้างตัวรถค่ะ สำหรับด้านข้างตัวรถนะคะ เพิ่มเติมค่ะ เพิ่มในส่วนของตัวคิ้วล้อทรง Raptor นั่นเอง รวมถึงทำสีด้วยนะคะ ตัวนี้ทำสีเป็นสีดำเงาเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ด้านบนนะคะ มีสติกเกอร์ลายกราฟิกค่ะที่ด้านหน้าแบบนี้ด้วยค่ะ อันนี้ลูกค้าเลือกออกแบบเองเลยนะคะ มาต่อที่ด้านล่างบ้าง ช่วงล่างค่ะล้อแม็กลูกค้าเลือกใช้เป็นล้อเดิมเลยนะคะ ในการขับขี่ที่ดีสมรรถนะการขับขี่ประหยัดน้ำมันรีดน้ำนั่นเอง ขนาดรอบวงนะคะแม็กเดิมก็ขนาด สิบแปด นิ้ว แม็กเป็นสีเทากาไฟค่ะ จับคู่กับยางกูเดียซีรีส์ยางนะคะ สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นั่นเอง ช่วงล่างรุ่น Wildtrak เป็นโช้ค monotube นะคะ รวมถึงระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ แก้มข้างค่ะตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะ คีบระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างสีเทากาไฟค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถ มีระบบ Blind Spot ค่ะ แจ้งกระพริบนะคะ เวลามีรถวิ่งมาด้านข้างที่กระจกมองข้างนั่นเองด้านบนค่ะ ราวหลังคาสีเงินนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มีมากับตัวรถจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ กันสาดค่ะเลือกติดเป็นกันสาดแท้เลยนะคะของทาง Ford สี่ชิ้น ความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ ต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ เบ้ารองมือเปิดค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือแล้วก็ทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น มือเปิดสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นั่นเอง สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถค่ะ ก็เลือกติดสีสติกเกอร์เป็นสีดำนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลย บันไดข้างค่ะ ชายบันไดเป็นสีเงินนะคะ สีเดียวกับราวหลังคา แล้วก็มีร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นค่ะ สำหรับท้ายกระบะค่ะที่เพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนั่นเองสีดำด้านแบบนี้เลย และด้านบนค่ะ sport bar สองชั้นนะคะ ด้านบนเป็นสีเทากาไฟ ด้านข้างเป็นสีเงินนะคะ รวมถึงสติกเกอร์ลายกราฟิกที่ด้านข้างตัวรถแบบนี้ด้วย บันไดค่ะขึ้นท้ายกระบะนะคะ มีมาให้จากโรงงาน ครอบไฟท้ายค่ะ เสริมความโดดเด่นนะคะ ให้กับไฟท้ายตัวชิ้นงานเป็นสีดำด้านนั่นเอง และสำหรับฝาท้ายค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เท่มากๆ ครอบฝาท้ายลูกค้าก็เลือกนะคะ ตัวชิ้นงานเดิมๆเขาจะเป็นสีดำด้านหมดเลยเนาะ แต่อันนี้ลูกค้าก็เสริมนะคะ เพิ่มเติมทำให้ตัวครอบฝาท้ายดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ก็เลือกตัดเป็นสีดำเงานั่นเอง เว้าโลโก้นะคะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วย ปั๊มนะคะคำว่า Ranger ก็ติดสติกเกอร์นะคะ สีดำด้านแบบนี้เลยดูโดดเด่นและสวยงามมากๆเลย ชายกันชนค่ะ ชายกันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟนะคะ แบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วย สี่ จุด และสำหรับฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายนะคะ รุ่นนี้เป็น Easy Lift อยู่แล้วนะคะ มีเหล็ก Torsion Bar ช่วยผ่อนแรงแต่เพิ่มเติมวันนี้ค่ะ ติดโช้คฝาท้ายไปด้วยของ จี ที Pro สวยงามมากๆเลย แล้วก็ทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น กระบะท้ายมีช่องต่อไฟนะ สิบสอง โวลต์และ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะสำหรับ Wildtrak ค่ะ กระบะ liner ก็เป็นแบบลอนเรียบนะคะ เวลานั่งสายแคมปิ้งก็คือไม่เจ็บก้นเลย สวยงามมากๆเลย สำหรับระบบค่ะความปลอดภัยนะคะ มีถุงลมนิรภัยด้วยกันทั้งหมด เจ็ด จุดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีระบบ ตัว เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบ อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ แล้วก็มีตัวระบบนะคะเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ แล้วก็ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันมีมาให้ค่ะ มีระบบนะคะ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go นะคะ ตัวนี้ก็มีมาให้เช่นกันค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้นะคะ สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วก็สามารถส่งให้ได้เช่นกันตามช่องทางการติดต่อขึ้นด้านล่างนี้แล้ว เบอร์โทรค่ะ ไอ ดี ไลน์ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และเข้าไปรับชมสำหรับรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ NextGen Ranger และ NextGenEverest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์ค่ะ และกดแชร์กดติดตามอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย